ฟีเจอร์ใหม่ใน TikTok ว้าวมาก ตอนนี้เราสามารถเขียนข้อความในไลฟ์ที่อยากจะเขียนอะไรก็ได้ได้แล้วนะ สุดยอดมาก ส่วนจะมีวิธีการทำยังไง มาดูกันเลยครับ ก็ตอนที่เราไลฟ์นะฮะ ก็ให้เพื่อนๆทุกคนมากดตรงที่ปรับปรุงตรงนี้ เสร็จแล้วมาเลือกที่สติกเกอร์ แล้วเลือกอันสีม่วงๆนี้นะครับ นี่มันก็จะขึ้นข้อความแบบนี้ขึ้นมาครับ ให้เพื่อนๆทุกคนลบออก แล้วลองพิมพ์สิ่งที่เราต้องการเข้าไปได้เลย ผมจะลองใส่คำว่า Line แอดดูนะครับ นี่พิมพ์เข้าไปนะครับ เห็นไหม ข้อความที่เราใส่มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วกดส่งนะ มันก็จะบอกว่าเสร็จสิ้นนะครับ แล้วจากนั้นเราก็เลื่อนอันนี้มาไว้มุมนี้ มุมใดมุมหนึ่ง เห็นไหม เสร็จแล้วเรียบร้อย เห็นไหมทุกคน โอ้ ง่ายมาก ดีงามอีหลี หู ต้องขอบคุณ TikTok มากเลยนะเนี่ยนะฮะ แล้วถ้าเราอยากใส่ข้อความอื่นอีกล่ะครับ เราจะทำยังไง อ้าว ง่ายอีหลี ก็มากดตรงคำเดิม ปึ้ง แล้วเราก็ลบออกนะครับ เราก็พิมพ์ใหม่ได้เลย สวัสดีค่ะทุกคน อ่ะ ลองใส่คำนี้นะครับ กดส่ง กดส่ง เสร็จสิ้น เห็นไหมเนี่ย มันขึ้นมาแล้วทุกคน ดีงามมากๆนะ ฟีเจอร์นี้ดีมากๆ ลองไปเล่นดูนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ฟีเจอร์นี้ให้ไปอัปเดต TikTok แล้วก็อัปเดตเวอร์ชันมือถือของตัวเองนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าอัปเดต TikTok และอัปเดตเวอร์ชันของมือถือทำยังไง คอมเมนต์มาบอกที่ผมใต้คลิปนี้เกิน 10 คอมเมนต์ จะมาสอนวิธีการทำ คลิปดีๆ มีประโยชน์แบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ ฝากกดแชร์ กดใจ กดเก็บไว้ในรายการโปรดเพื่อมาดูย้อนอีกครั้ง แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ